รู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ อาการบ้านหมุนเวียนหัวปวดหัว พวกนี้ค่ะ อาการมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ สัมผัสผลลัพธ์ได้เลยค่ะ
มันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆอะค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะเออดีอาการดีขึ้นอย่างอย่างต่อเนื่อง
ใช่อาการดีขึ้นค่ะ
อืมแล้วมีอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่
อ่าหนึ่งหนึ่งปีกว่าค่ะ
หนึ่งปีนะคะ
ประทับใจมากเลยค่ะประทับใจมาก
อืม
เพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเรา เพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเรียกค่ะ อืมค่ะเรียกได้ว่านะคะ มั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็มสิบนะคะให้ผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
เค โอ เท่าไหร่ดีคะ
ให้คะแนนเต็มสิบไปเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ ก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
อ่าก่อนทานนะคะ จะมีอาการเวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหู มันจะวูบ แล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะจะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
อืมค่ะก็คือมีอาการเวียนหัววูบแล้วก็โคลงเคง
ใช่ โคลงเคงอะค่ะ
ค่ะแล้วก็หลังจากรู้จักผลิตภัณฑ์ เค โอ ได้ไงคะ
รู้จักผลิตภัณฑ์ เค โอ นี้ในการ
ค่ะ
search หาที่อินเทอร์เน็ตใน Google นะคะ search หาเพราะว่าการกินยาบำรุง
อื มค่ะ ค่ะ
กินยาพวกนี้เราต้อง search หาข้อมูล
ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตให้ให้ให้ถ่องแท้แน่นอนก่อนว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะทานในสู่และร่างกายของเราเนี่ย มันจะดีหรือตอบโจทย์เราขนาดไหนค่ะ เพราะว่าศึกษาอยู่ประมาณหกเดือนกว่าค่ะ
อืม โอ้โหเรียกได้ว่าศึกษาใช้เวลาพอสมควรนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่มั่นใจแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ เค โอ มาฟื้นฟูนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานไปแล้วค่ะเห็นผลตั้งแต่เอ่อเม็ดที่เท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เม็ดเม็ดเม็ดที่สิบค่ะ
เม็ดที่สิบนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอ้หนึ่งกล่องมันมีสามสิบเม็ดนะคะพี่แสงเพชรนะคะทานเพียงแค่สิบเม็ดก็คือทานวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบวันรู้เรื่อง
สิบวันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่าวูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะ มันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะเออดีอาการดีขึ้นอย่างอย่างต่อเนื่อง
ใช่อาการดีขึ้นค่ะ
อืมแล้วมีอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่
อ่าหนึ่งหนึ่งปีกว่าค่ะ
หนึ่งปีนะคะเป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะมีอาการหนึ่งปีนะคะทุกคนค่ะแต่ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้เพียงแค่สิบวันเท่านั้นเองนะคะอาการดีขึ้นเรื่อยๆคุณพี่ก็สั่งต่อเนื่อง
ใช่สั่งต่อเนื่องค่ะ
เนาะ ใช่ค่ะเอ่อแล้วถ้าถามความประทับใจคะในผลิตภัณฑ์ เค โอ ค่ะพี่แสงเพชรประทับใจกับผลิตภัณฑ์ เค โอ มากน้อยแค่ไหนคะ
ประทับใจมากเลยค่ะประทับใจมาก
อืม
เพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเรา เพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเรียกค่ะ อืมค่ะเรียกได้ว่านะคะมั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็มสิบนะคะให้ผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
เค โอ เท่าไหร่ดีคะ
ให้คะแนนเต็มสิบไปเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ค่ะ
อืมนี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริงก็ confirm แล้วนะคะใครที่มีปัญหานะคะเกี่ยวกับอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะวูบบ่อยโลหิตจางนะคะก็ ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ เค โอ ตอบโจทย์ท่านได้เป็นอย่างดีนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะยืนยันว่ากินจริงเห็นผลจริงอ่ะวันนี้ไม่แค่นั้นนะคะไม่เพียงมา confirm ว่าทานจริงเห็นผลจริงวันนี้จะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะเป็นการให้ความมั่นใจนะคะว่าทานจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาค่ะตอนนี้นะคะไม่เพียงแค่มา
ใช่ค่ะจะทานให้ดูด้วยค่ะ
confirm นะคะมายืนยันว่าสินค้า เค โอ ดีจริงๆตอนนี้จะมาทานให้ดูเลยนะคะคือ
ค่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงนะคะค่ะโอเคค่ะพี่แสงเพชรแกะเลยค่ะพี่แสงเพชรแกะมาแล้วนะคะ
แกะมาแล้วนะคะ
ในหนึ่งกล่องจะมีกี่เม็ดคะ
สามสิบเม็ดค่ะ
สามสิบเม็ดหนึ่งกล่องผลิตภัณฑ์ เค โอ หนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะคะก็บรรจุใส่แผงแบบนี้นะคะเป็นเม็ดสีอะไรคะ
เม็ดสีแดงค่ะ
เป็นเม็ดสีแดงแบบเป็นเม็ดสีแดงนะคะนี่นะคะเป็นเม็ดสีแดงแบบนี้เลยนะคะนี่คือการแกะกล่องจากกล่องที่แบบมาจากสำนักงานใหญ่เลยนะคะมี ถุงพลาสติกซีลอย่างแน่นหนานะคะนี่เราแกะกล่องสดๆให้ดูกันเลยนี่นะคะเดี๋ยวพี่แสงเพชรนะคะจะทานให้ดูแล้วนะคะ ว่าทานจริงเห็นผลจริงอ่ะ
จะทานจริงเห็นผลจริงแล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะ
ค่ะ อืมทานง่ายนี่นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะนี่เพียงแค่นะคะบำรุงนะคะวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเองนะคะอาการดังกล่าวก็ดีขึ้นตอนนี้เรียกได้ว่าไม่เวียนหัวแล้วไม่วูบแล้วใช้ชีวิตปกติได้ทำงานได้นะคะแล้วช่วงที่ทำงานอยู่อะคะช่วงที่เราแบบมีอาการวูบมันใช้ชีวิตลำบากไหมคะลองเล่าให้ฟังนิดนึง
ไม่เวียนหัวแล้วค่ะ ใช่ค่ะ อ่า ช่วงที่ยังไม่ได้ทาน เค โอ นะคะ มันเป็นช่วงที่ใช้ชีวิตลำบาก ลำบากมาก
อืม
ลำบากจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องระวังทุก ทุก ทุกวิถีก้าวที่เราทำงานของเรา
อืม ค่ะ
จ้ะ แล้วก็มันก็จะกังวลหลายๆอย่าง
อือฮึ ค่ะ
การลุกการเดิน
อือฮึ
มันสามารถที่จะวูบตอนไหนก็ได้
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้แต่พอมาทาน
อ่าฮะ
เค โอแล้วอาการมันดีขึ้น
ค่ะ
มันสามารถใช้ชีวิตปกติประจำวันของเราได้ค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ทานจริงๆค่ะ
ค่ะนี่นะคะเป็นการยืนยันนะคะกินจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้พี่แสงเพชรนะคะบอกกับท่านผู้ชมอีกนิดนึงว่าใครที่มีอาการอย่างพี่แสงเพชรให้ทานเลยค่ะสร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ถ้าใครมีอาการดังกล่าวที่ เกิดมาแล้วนะคะ ให้คุณเปิดใจทาน เค โอ ในผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะ เพราะว่ามันสามารถที่ช่วยเราในการดำรงชีวิตประจำวันให้เราใช้ชีวิตประจำวันให้ดีขึ้น และมันจะมีผลต่อเราในอนาคตข้างหน้า เราอย่าชะล่าใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆในสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้มาทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราค่ะ
ก็หลังจากที่ทานไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ อาการบ้านหมุนเวียนหัวปวดหัว พวกเนี้ยค่ะ อาการมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ สัมผัสผลลัพธ์ได้เลยค่ะ ดีมากๆจ้ะ
ก็เมื่อก่อนเห็นบ่นตลอดเลยเนาะแบบปวดหัวเวียนหัวแบบเวลาจะชวนออกไปนอกบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ไม่ค่อยอยากไปไหนเพราะว่าคือมีอาการแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเนาะตอนนี้ตอนนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ ค่ะ มันมันมันน่ารำคาญมากค่ะ
ดี
ค่ะ ดีขึ้นค่ะ อาการเหล่านี้ดีดีขึ้นมากๆค่ะ
ถามความประทับใจในตัว เค โอ นี่คือมีความประทับใจยังไงบ้างคะ
ประทับใจมาก เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นนะคะ เมื่อก่อนเราอยู่อยู่ไม่เป็นสุขอะค่ะ ไม่มีความสุขเลย แล้วก็มันจะมีอาการน่ารำคาญนะคะ พอได้กินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปรู้สึกว่ามันดีขึ้นดีขึ้นมากๆ เราได้สุขภาพคืนมาค่ะ ไอถือว่าคุ้มมาก
แล้วคุณแนทคิดว่า เค โอ นี่ดีจริงแบบที่เขาออกสื่อกันไหมคะ
ๆ ดีจริงๆค่ะ อันนี้ยอมรับค่ะ ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเขาดีจริงๆค่ะ ยอดเลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ตัวจริงตัวเป็นๆเลยนะคะ ก็คือเป็นเพื่อนของสลายเองเนาะ ได้ทานตัว เค โอ นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะคะว่าคนที่มีอาการ บ้านหมุน เวียนหัว ปวดหัวนะคะ มีอาการวูบบ่อยๆนะคะ ก็คือตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ตรงจุดอย่างแน่นอนค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเบอร์โทรที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สาหร่ายขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ